ดร.เมทเพื่อนหมอเปิดคลินิก สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามยิ้มอยู่ในดร.เมทนะคะ วันนี้วันที่เรากำลังบันทึกเขาเรียกว่าคลิปวิดีโอนะคะ อยู่ในช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของโควิด -19 เลยก็ว่าได้ และมีประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในบางพื้นที่บางเขต ให้เขาเรียกว่าคลินิกที่เป็นเกี่ยวกับความงาม คลินิกที่เกี่ยวกับร้านนวด ร้านสปา เสริมความงาม อาจจะต้องปิดชั่วคราวนะคะ ในช่วงที่เขาประกาศเพื่อยับยั้งการแพร่กระจายของโควิด -19 และแน่นอนค่ะว่าหลายคลินิกถูกปิดลง มีคุณหมอหลายท่านนะคะ มีความเครียดความกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ วันนี้ค่ะยิ้มก็เลยมีคลิปดีๆนะคะ เป็นคำแนะนำดีๆที่ยิ้มอยากแบ่งปัน แล้วก็มอบให้กับแฟนเพจดร.เมทนั่นก็คือ เมื่อคลินิกต้องปิดชั่วคราว เราจะทำอย่างไรกันดีคะ แน่นอนค่ะวันนี้นะคะ ยิ้มรวบรวมทั้งหมด 5 ข้อมาแนะนำคุณหมอ หรือว่าคนที่ทำธุรกิจประเภทคลินิกความงามนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อที่1นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้ทำความสะอาดใหญ่เลยก็ว่าได้ค่ะ หาโอกาสนะคะในการ Big Cleaning ที่ผ่านมาเราอาจจะต้องเปิดคลินิกตลอดทุกวัน แล้วก็มีลูกค้าเยอะมากๆ อันนี้ให้เรามองว่าเป็นโอกาสทองของเราที่จะได้ Big Cleaning ในคลินิกของเรา ได้ดูว่าเอ๊ะตรงไหนที่เราอยากจะทำความสะอาดเป็นพิเศษฆ่าเชื้อเป็นพิเศษ และสิ่งนี้ค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นเรียกความมั่นใจให้กับลูกค้าในวันที่วิกฤตนี้ผ่านพ้นไป ข้อที่1อย่าลืมเรื่องการทำความสะอาดค่ะ ข้อที่2ก็คือเป็นโอกาสทองให้เราได้รีโนเวทคลินิกของเรา หลายคนค่ะที่มีลูกค้ามาใช้บริการมีคนไข้มาใช้บริการเราเยอะแยะมากมายทีเดียว ใจเราก็รู้สึกว่าอยากจะขยายเพื่อให้ได้รับการต้อนรับเพื่อที่จะดูแลลูกค้าให้เขาเรียกว่าเยอะขึ้นมากขึ้น แต่มีลูกค้าอยู่ทุกวันมีเคสอยู่ทุกวันเราก็รู้สึกว่าเสียดายเนอะไม่อยากจะแบบปิดคลินิกลงไปชั่วคราว หาจังหวะหาเวลาที่จะปิดคลินิกเพื่อรีโนเวทเพื่อขยับขยายเราก็จะรู้สึกว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ตอนนี้แหละค่ะเป็นโอกาสดีที่สิ่งที่เราคิดจะอยากทำจะได้ลงมือทำณตอนนี้ไม่ต้องกลัว เพราะเราไม่เปิดข้างๆเขาก็ไม่เปิดไม่มีใครได้เปิด เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการสูญเสียลูกค้าเลยในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาทองที่จะรีโนเวทได้เลยค่ะ และข้อ 3 นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะเริ่มหาช่องทางออนไลน์โปรโมทธุรกิจของเรา หลายๆคลินิกค่ะอาจจะมีแฟนเพจอยู่แล้วมี IG อยู่แล้ว หรือมีเว็บไซต์อยู่แล้ว แต่ในความยุ่งที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจช่องทางนี้มาโดยตลอด เราอาจจะโพสต์บ้าง ไม่โพสต์บ้าง ช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่เราจะหาโอกาส ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ประกาศข่าว หรือว่าให้คำแนะนำในเชิงที่ว่าเรามีบริการอะไรบ้าง มีอะไรใด ๆ บ้างเกี่ยวกับคลินิกของเราหรือแม้กระทั่ง เปิดประกาศเอาไว้ว่าอ๋อเราหยุดนะเนื่องจากเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้เพื่อเป็นการสะท้อนให้คนที่มาติดตามเพจเราเห็นว่าเรามีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งสำคัญเลยลูกค้าจะได้ไม่ลืมเราค่ะอย่างตัวยิ้มทำเพจยังโพสต์ทุกวันเลยต่อให้ไม่มีพนักงานไม่มีแอดมินอยู่ที่ออฟฟิศสิ่งที่เขาต้องทำคือต้องโพสต์ Facebook ในทุกๆวันเพื่อให้ลูกค้าไม่ลืมเราค่ะ ข้อที่4นะคะเป็นช่วงเวลาดีเลยค่ะที่เราเนี่ยจะสามารถที่จะหยุดความยุ่งหยุดความวุ่นวายทางหน้าร้านหน้าคลินิกแล้วมาวางแผนในเรื่องของกลยุทธ์นั่นเองมาคิดโปรโมชั่นดีๆมาคิดกลยุทธ์ดีๆมาคิดต่อยอดและก็พัฒนาบริการของเราว่าที่ผ่านมามีอะไรที่เราทำได้มากกว่านั้นอีกไหมที่ผ่านมามีอะไรที่เราสามารถเอาแพ็กเกจ A บวกกับแพ็กเกจ B ได้ไหมเพื่อเพิ่มมูลค่าของบริการของเราในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เวลาเราจะได้ทบทวนโปรโมชั่นของเราสินค้าของเราเพื่อหลังจากที่วิกฤตผ่านไปลูกค้าที่อัดอั้นการทำหน้าทำนู่นทำนี่เขาจะมากันแบบบ้าคลั่งเลยทีเดียวแม้กระทั่งเหมือนตัวยิ้มเองนะคะตอนนี้อยากฉีดสิวยังไม่มีที่ให้ไปเลยนะเพราะฉะนั้นรีบคิดโปรโมชั่นรอต้อนรับลูกค้าได้เลยค่ะ ข้อที่5นะคะข้อนี้อยากชวนให้คุณหมอนะคะหรือว่าเจ้าของธุรกิจคลินิกทุกๆท่านนะคะมาทำคอนเทนต์ชวนพนักงานก็ได้แอดมินของเราก็ได้มาทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้คนอาจจะเกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการป้องกันหรือให้ความรู้เกี่ยวกับโควิด -19 เพราะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจเกี่ยวกับทันตกรรมหรือว่าศัลยกรรมหรือทำหน้าอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยๆค่ะธุรกิจเรายังเกี่ยวข้องกับการแพทย์ยังเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าคุณหมอใครๆก็ยังเรียกเราว่าหมอทุกๆคนยังฝากความหวังไว้กับหมอเพราะฉะนั้นทำคอนเทนต์ดีๆนะคะแบ่งปันนะคะไปทางแฟนเพจของคุณ IG ของคุณให้ผู้คนได้กดติดตามให้ผู้คนได้ follow คุณมากขึ้นโอกาสนี้อาจจะทำให้คนเนี่ยมองเห็นเพจคุณมากขึ้นรู้จักคุณมากขึ้นก็ได้ค่ะ และทั้งหมดคือ 5 ข้อนะคะที่ยิ้มชวนให้คุณหมอนะคะไปลองทำดูในช่วงที่คลินิกเราปิดชั่วคราวเราจะต้องทำอย่างไรก็ได้ในช่วงเวลาที่เราจะต้องปิดหน้าร้านปิดคลินิกของเราให้มันเป็นเวลาที่ก่อเกิดประโยชน์มากที่สุดตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ยิ้มเชื่อเหลือเกินว่าทุกๆข้อเนี่ยที่มันเกิดขึ้นที่ยิ้มแนะนำไปคุณหมอสามารถทำได้ทันทีและสามารถลงมือทำได้เลยเป็นกำลังใจให้คุณหมอคลินิกทุกๆท่านไม่ว่าจะสามารถเปิดธุรกิจได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ยิ้มแล้วก็ดร.เมธทำเนี่ยอยากจะเป็นกำลังใจให้เพราะว่าช่วงนี้คุณก็เหนื่อยมากที่สุดและเราสัญญานะคะว่าเราจะอยู่บ้านเพื่อคุณหมอย้ำอยู่เสมอและชวนทุกคนที่มีโอกาสชมคลิปนี้เรามาอยู่บ้านเพื่อหมอกันนะคะแล้วหลังวิกฤตนี้เราจะไปทำหน้าพร้อมๆกันค่ะและยังไงพบกันคลิปหน้าว่าดร.เมธมีคลิปมีสาระอะไรดีๆจะมาแนะนำและแบ่งปันกันรอติดตามนะคะวันนี้ยิ้มไปแล้วสวัสดีค่ะ ในช่วงที่ธุรกิจมันต้องถูก freeze เหมือนถูกแช่แข็งอ่ะใครๆก็เครียดเพราะว่ารายจ่ายอ่ะมันไม่ได้ถูกแช่แข็งอยู่ด้วยมันเดินหน้าไปเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยในเมื่อเราเลือกไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่ตอนเนี้ยพอเราต้องหยุดธุรกิจตัวยิ้มเองนะอาชีพแรกที่ยิ้มคิดถึงเลยคือหมอกับพยาบาลมันก็ทำให้เรานึกคิดขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะแล้วหมอลูกค้าเราต้องปิดไหมต้องเปิดไหมมันก็เลยอยากทำคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้และก็อยากจะบอกหมอทุกๆคนนะคะที่ไม่ได้เกี่ยวกับความงามหรือเป็นหมอที่เป็นคลินิกที่ไม่ต้องถูกปิดกิจการนะคะพวกเราเป็นกำลังใจให้แล้วก็ยิ้มเองทีมงานเองเราเป็นหนึ่งออฟฟิศที่ work at home เพราะเราตั้งใจจะอยู่บ้านเพื่อคุณหมอจริงๆเป็นกำลังใจให้ทั้งหมอและพยาบาลทั่วประเทศนะคะ